แค่นี้ล่ะจ้ะ เฮาก็บ่ทันได้ว่ากินเหยื่ออิ่มได้ล่ะ เฮาหว่านลงหน่อยๆเอง
<laughs> โอ้
กบมันออกสีเขียวๆ
ฮะ กบมันออก
สีเขียว
มันอัน น้ำมันอัน มีตะไคร่น้ำเป็นสีเขียว มันก็เลย
นี่
อัน
แม่
เฮ็ดให้มันเหมือนกลมกลืนกับธรรมชาติไง
แม่ อันนี้ที่หนูแปลก มันเหมือนอัน
ฮะ
หินเลย
มันเหมือนโขดหินเหรอ
มันเหมือนหิน
เอ๊ะ มันเหมือนกับว่ามันเขยิบลงไปหรือเปล่า โอ้ โอ้ กบ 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 โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ้นน่ะ กบ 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 อบ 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 อุ้ย อัน มันเคยแบบว่า เคยมีงูมีหยังมากินมันบ่
มันน่าจะอยู่ในกระชังเหรอ
พุ้นน่ะ อบ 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 หนูเห็นอันไหม เป็ดนั่น
เห็นแต่อันนั้นแม่
ลูกมัน เห็นไหม ลูกมันเยอะแยะเลย
อันนั้นก็มี หนุนแม่หนุน
ใช่ เป็ดเนื้อ อุ้ย ออกลูกดกขนาดนี้ ไปเบิ่งเพิ่นจับปลา ไปดูจับปลา ปลาดุกอุย มันมีหอยเชอรี่ด้วย
นั่นน่ะ
เออ
โอ้ย แต่กี้เต็มสาเลยหนู บัดตอนนี้ พอแต่ปล่อยอันนั้น ปล่อยปอดลง บักหอยเชอรี่ก็ตาย มันบ่ได้
หัวอาหาร เอาลงดิน เอาลงในน้ำ มันตื่นแล้วล่ะ มันบ่ขึ้นมา
ตื่นแล้ว มันต้องหามันมากเลย มื้อเช้าเพิ่นตักบาดเดียวนั่นล่ะ โยนลงนี่ แล้วเอาให้พ่อใหญ่นั่นเมือแล้ว ได้โลกว่า ตักบาดเดียวนั่น
มันตื่นแล้วมันสิบ่กินอาหารแล้วมันสิอันแคะได้บัดนี้ มันแบบ
มันเอาขึ้นได้ง่ายอยู่ เอาขึ้น
นู่นมันไปอยู่ฟากพุ้นหมด
ฟากพุ้นก็ตักได้อยู่ เขาไปเบิ่งปีกของเขา
เออ
กระโดดจับเลยจับ
หนูแนมเห็นกบไหม
ฮะ
หนูเห็นกบไหม นู่น
อืม มันก็มี
มันอำพราง เจ็ด กบ
แล้ว
ชอบไหม อยากมีแบบนี้ไหม หนูต้องหาเงินซื้อที่ก่อนนะ อย่างน้อยๆก็1 ไร่แหละอะ เดี๋ยวแม่จะพาเลี้ยง ดีไหม ธรรมชาติที่สวยงาม ไม่จำเป็นต้องซื้อกับข้าวเลยเนี่ย เห็นไหม มีทุกอย่างเลย มีกบ มีปลา มีหอย มีเป็ด มีไก่ มีหมู อยากกินอะไรก็ได้กิน และที่สำคัญนะ มีเครื่องเคียงด้วยนะ มีหน่อไม้
นี่ อันนี้หนูสิเอาลง
เออ เอาลงไป มีหน่อไม้ ผลไม้ก็มีนะ มีมะม่วง มีกระท้อน มีลูกยอ มีมะรุม มีน้อยหน่า ไม้ยืนต้นก็จะมีพวกมุงมัง มั่งคั่งเนาะ เยอะแยะมากมายเลย หมากโทงเทง หนูเคยกินหมากโทงเทงไหม
ฮะ
หมากโทงเทงเคยกินไหม
บ่
นี่ไงหมากโทงเทง นี่ นี่หมากโทงเทง นี่หมากโทงเทง ดู ดู ดูหมากโทงเทง ดูอันไหนมันจะสุกบ้างวะ อันไหนมันจะสุกบ้างนะ ดูเนี่ย อันนี้พอกินได้อยู่
โทงเทง
นะ ลองแกะดูสิ กินข้างในอร่อย หวานหวาน เปรี้ยวๆ อร่อยมาก นี่ กินสิ กัด กินเลย อร่อยไหม เปรี้ยวๆ หวานๆ เอ๊ะ เปรี้ยวปะ เปรี้ยว เปรี้ยวๆ หวานๆ หมากโทงเทง เป็นยังไง
เปรี้ยวกว่าหมากนาว
เปรี้ยวกว่าหมากนาวเหรอ จริงเหรอ
เปรี้ยวกว่าหมากม่วงหาวมะนาว
นี่ อันนี้ อันนี้ นี่ อันเนี้ย นี่ อ่ะ <laughs> บ๊ายบายก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย